สวัสดีค่ะครูอ้อนธิดาละละมูลนะคะครูกศนตำบลต้าขามอกค่ะ ที่ตำบลต้าขามอกนี้มีชาวบ้านบ้านสีใจหมู่ที่ แปด สนใจที่จะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวจึงมาปรึกษากับครูอ้อน ว่าจะจัดตั้งเป็นกลุ่มสนใจขึ้นมา อยากรู้ไหมคะว่าเขา จัดตั้งกลุ่มอะไรขึ้นมา ตามครูอ้อนมาเลยค่ะ
ชาวบ้านที่นี่บอกว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดคือการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และเป็นการลดขยะที่มาจากเศษพืชอีกด้วยค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำบ่อจากแผ่นยิปซัมนะคะ โดยเริ่มจากการทำโครงไม้ โดยวัดขนาดจากบ่อต้นแบบ เมื่อโครงไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำแผ่นยิปซัมมาประกอบติดกัน จะเห็นว่าแผ่นยิปซัมมีรอยต่อ ซึ่งจะใช้กาวยาแนวมาอุดรูไว้ เพื่อไม่ให้จิ้งหรีดออกจากบ่อได้ จากนั้นทำประตูปิดเปิดโดยใช้มุ้งไนล่อนคลุมไว้เพื่อกันแมลง หลังจากนั้นนำไข่มาฟักลงในบ่อ แล้วพรมด้วยน้ำเพื่อไม่ให้ไข่แห้ง เมื่อจิ้งหรีดน้อยฟักออกจากไข่ เราจะนำแผงไข่มาวางเพื่อเป็นที่หลบซ่อนของจิ้งหรีด ถาดให้น้ำจะต้องใส่หินลงไป เพื่อให้จิ้งหรีดไว้เกาะกินน้ำ ส่วนถาดอาหารตอนจิ้งหรีดยังเล็กอยู่ ให้ใช้เป็นอาหารไก่ เมื่อโตแล้วสามารถให้เป็นเศษพืชผักผลไม้ได้ เช่น ใบมันสำปะหลัง เปลือกแตงโม ฟักทอง ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นการกำจัดขยะจากเศษพืชของชาวบ้านศรีใจ หมู่ที่ แปด ตำบลต้าผามอก
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านบ้านสีใจนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อนขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย